อ่า
เพื่อนๆฮะตอนนี้ฮะเราอยู่กับอีกหนึ่งจุดนะฮะสำหรับคน
ต้องแวะสำหรับคนที่ชอบชอบรถชอบแต่งรถ
ชอบตกแต่งรถยนต์แน่นอนนะฮะมาญี่ปุ่นแล้วจะพลาดไม่ได้เลยฮะนี่เลยฮะ
อืม
Autobacs นะครับ Shinonome นะครับผมนั่งรถไฟมานิดเดียวฮะอยู่ที่โอเดบะ
ชิโนโนเมะ <coughs> จริงๆ ห่างจากโตเกียวบิ๊กไซต์แค่ประมาณสัก
อืม
หนึ่งจุดสี่ กิโล สองกิโลไม่เกินนี้
ใช่ นิดเดียวเองถ้า
อ่าถ้านั่งรถไฟก็สถานีเดียว
ถ้ายังหนุ่มอยู่ฟิตอยู่เดินไหวฮะอ่าน่า
อย่างนี้เดินไหวเดินได้ ได้อยู่แต่เดี๋ยวก่อนยิงเปล่า
โอ้โห โอ้โหสูงเชียวอ่ะ
เปลี่ยนคำพูดทันไหมเนี่ย
ที่นี่ ที่นี่มี pit มี service อยู่ด้านหน้านะเดินมาก็จะเจอแหละเห็นป้าย
อ่า
Autobacs นะมี pit service
แล้วก็ที่ชั้นสองนี่
ข้างหน้าสองเป็น shop ที่เราจะต้องไปช้อปปิ้งกันเพื่อนๆส่วนสามเป็น
อืม
specialty shop นะครับผมก็เป็นแบบของที่แบบพิเศษพิเศษหน่อยเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะพิเศษขนาดไหนข้างในมันจะเจ๋งแค่ไหนไปลุยช้อปปิ้งกันเพื่อนๆ
อืม พิเศษนิดนึง ไปไปไปดูไปดู
เราแอบอยู่
นะ
<laughs> เพราะว่าเมื่อกี้เราไปคุยกับ
คุย
ทางร้านแล้ว
คุยไม่รู้เรื่อง
คุยไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยวอะไรเดี๋ยวพามาดูพามาดูว่ามีอะไรบ้าง
นะครับ นะครับเราพาไปดูเราเริ่มจากชั้นสามเลยเพื่อนๆ
เออ ของที่เนี่ยราคา
เฮ้ยราคาโคตรถูก สองพันหกร้อย
ถูกมากเลยนะหกร้อยกว่าบาท
ใช่หกร้อยกว่าบาทนะครับแล้วก็มีตู้สติกเกอร์ tie-in เพจ tie-in อะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆ
อืม
ใครอยากได้มาที่นี่ไม่ผิดหวังนะฮะเอาไปตกแต่งรถ
ของเยอะมากข้างบนชั้นสามเนี่ยมันเป็นแบบเป็นของแต่งพวก
เอเที่ยวดี
part อุปกรณ์
ผัด special นะอย่างที่บอก
มีพวกท่อรองท้องรองเท้าชุดแต่งภายในนะฮะอุปกรณ์ภายในอ่ะ
รองเท้า ใช่ นี่เป็นโซนของชุดแต่งพวกพวกนักแข่งพวก
เออหมวกกันน็อกอะไรก็มี
นี่ก็จะเป็นพวกคาร์บอนอะไรอย่างเงี้ยเอ็มอะไรเงี้ย
กระจังหน้า พวกครอบพวงกุญแจ
อาบาร์อาบาร์นี่ของเยอรมันนะสวยนะชุดแต่งบาร์นะครับผม
ใช่
พวกนี้นะครับเป็น accessory ของพวกฝั่งโฟล์คสวาเกนพวกเฟียส
โหแล้วก็พวกโช้คอัพ
รถเฟียส อันนี้ก็จะเป็นล้อนะครับล้อ
ล้อ มีทุกอย่างอ่ะมีครบทุกอย่างคือเป็นประดับยนต์แบบทุกอย่างเลย
นี่ strut strut เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอชเคเอช
สตัดอัพเยอะ
เค
สามแสนแปด
สามแสนเดี๋ยวเดี๋ยว เก้าหมื่น
โอ้โห
นี่เอช เค นะ strut ปรับเกลียว เอช เค เพื่อนถ้าเข้าบ้านเราก็มีแสนนะเพื่อน
คุ้มมาก
หลายแสนนะเพื่อน
ขาคุ้มจริง
นะครับนอกนั้นก็จะมี
ๆโอ้พวงมาลัยก็มีนะ
ต่างๆนะใช่พวงมาลัยอันนี้นี่นี่โซนของมูเก้นแล้วเพื่อนนี่โซนฮอนด้า
อ่า นิสัย Honda มอเอ
สายสาย H สาย H H แดง H แดง
ใส่ญี่ปุ่นใส่ญี่ปุ่นนี่คนชอบนี่
H แดงแท้นะ H แดงแท้นะพวงมาลัยมูเก้นนะครับ
โอเคหมดเลยครบทุกอย่างเลย
ฝาฝาซับซอกฝานี่ฝาถังน้ำมันมูเก้น
อืมมีครบหมด
อะไรมูมูอะไรเงี้ยน็อตล้อ น็อตล้อจุ๊บจุ๊บจุ๊บ จุ๊บเรือแท้
อืม
หกร้อยหกสิบเยน
หกร้อยหกสิบเยนโอ้โห
อืม
นั่น
เฉยๆร้อยห้าสิบเก้าบาทเฉย
โหต้องมาเลยนี่ชุดไฟท้ายไฟหน้าไฟท้ายมีหมดเลยนี่ทางนี้ก็มี เบาะ
เดคาโล
เท่าไหร่นะ
สามหมื่น
สามหมื่น
นี่มันดันดันดันหลังแบบลมเลยนะเนี่ยเนี่ย
อืม อ๋อเป็นลมด้วย
ใช่ใช่
อืม
เขาส่วนมากส่วนมากหัวตันนี่จะอยู่ในรถพวกแบบรถรถยุคเก้าศูนย์นะนะ
อืม
เนี่ยเป็นเป็นแบบปั๊มลมด้วยอันนี้ของใหม่นะเพื่อนนะ
อ่า สติกเกอร์
ตัดมาใช้ดีกว่า
โอ้แต่สติกเกอร์อ้าวมันแท้มาถึงนี่อ่ามันแพงจริงอืม
อ่า ของแท้นะครับอันนี้อาร์ม
โอ้โหชุดใหญ่เลย
เป็นเป็นชุด kit นะครับชุด kit ของ เอช เค
เขามีแยกด้วยนะมี จี อาร์ Yaris มีอาหูมี
ใช่อันนี้
Swift เลย
ใช่อันนี้มันเป็นของ เอช เค เอส นะครับผมเดี๋ยวมาดู
โอ้โห มี Swift
นะครับ
คนใช้ Swift ต้องโดนแล้วแหละ
โช้คพวกอะไรเงี้ยแล้วก็กรองกรองอากาศเป็นของ เอช เค ทั้งหมดนะแล้วมีการ modify เครื่องด้วยนะอุ้ย
<laughs> เป็นไงอ่ะ
ไม่เห็นแล้วอยากได้ว่ะ
เป็นไงอ่ะ
แต่รถผมไม่มีเทอร์โบไงนะ
เป็นไงอ่ะ โอ้โห
Swift ที่นี่ก็มีเทอร์โบมันก็เป็น Swift สปอร์ตไง
นี่ไง โอ้โหมาครบเซต
โอ้ ยอยากได้ท่อจัง
ครบเซตเลย อือหือ
ท่อสวยนะฮะท่อ Swift อันนี้สวย
โอ้โห
นะอันนี้ของ Swift นี่นี่ของ Swift หมดเลย เอช เค สบาย
มีราคาทุกอย่างเราตรวจสอบเช็คราคาได้เลย
ใช่
รถหลายๆอย่างคือมันถูกกว่าบ้านเราด้วยเยอะเลย
ใช่สายพาน tuning อย่างเงี้ยเฮ้ยเราต้องถึงเวลาเปลี่ยนต้องซื้อมาเปลี่ยนอย่างเงี้ย
โซนแคมปิ้งเสื้อผ้าอะไรต่างๆแล้วก็มีเอ่อสตาร์บัคร้านกาแฟอยู่ด้วยจริงอ่ะใครที่ชอบหนังสือนะ
ลายฟ้าเหมือนมือไหม ใช่ โอ้โห
เด็ดมาก
สวรรค์ของคนรักหนังสือผมบอกเลย
ทั้งมอไซค์ทั้งแบบว่าสายแคมปิ้งหรือสายอาหารนะมีหมดเลยเพียบเลยเนี่ยหนังสือทั้งนั้นเลย
แล้วแล้วมันมีหนังสือ special ด้วยนะพวกหนังสือแบบ Swift โดยเฉพาะ
อ่าใช่แต่โซนนี้มันจะเป็นแบบหนังสือพวกทำกุ้งกับข้าว
อ่า คอนซีวิกโดยเฉพาะ อันนี้กับข้าว
มีรถโมเดลมีแคมปิ้งอะไรพวกเนี้ย
โซนนี้โซนนี้นะฮะ
แล้วก็มี Starbucks อยู่ตรงโน้น
ขึ้นเห็นไหม
อ่า
ตั้งแต่
เป็น box
ใช่นะ
พวกหมอนพวกอะไร
อันนี้อันนี้ก็คือไอ้ที่ทั่วไปอ่ะบ้านเราก็มีตรงนี้
นี่ก็สายแคมปิ้ง อ่า
อันนี้บ้านเราก็มีประมาณนี้แต่ข้างบนอย่างเงี้ยบ้านเราไม่มีพวก
นู่นไปตึกแล้วศรีวรจักร <laughs> โอ้ยกล่องอันเนี้ย
ใช่ใช่ไอ้อย่างเงี้ยบ้านเราก็มี
โอ้ยชอบมาก
กล่องนี่คือกล่องอันนี้ใส่แคมปิ้งใช่ไหมนะ
ใช่
หมื่นหก
อยากเอากลับโอ้นี่ขวัญใจผมเลยเนี่ยผมจะเอากลับยังไงเนี่ยดูดิ
อันโมเดลของเล่นก็มี
โอ้โหผมจะเอากลับยังไงเนี่ย
เนี่ยสติ๊กเกอร์บูเก้นจีอาร์มีหมด
โอ้ติ๊กกงติ๊กเกอร์มีหมดเลย
จี อาร์ดี
เนี่ยเจ๋งอ่ะญี่ปุ่นเขาชอบแคมปิ้งวันนั้นมันก็เลยมีโซนแคมปิ้งอะไรค่อนข้างเยอะกระเป๋าเดินเทิงเดินทางโอ้โหหนังสือ
เยอะ แต่อันเนี้ย หนังสือแปดหกเห็นป่ะ
เนี่ย
บีอาร์
พวกรถอ่ะ
บี อาร์ แซด บี อาร์ ซี แปดหกนะฮะอันนี้นะครับที่ผมบอกเป็นหนังสือ special เฉพาะรุ่นนะฮะ เอสหกหกศูนย์
โห
Swift
อืม
นี่
สักเล่มสิ
อันนี้นี่มีหมดเลยนี่ที่เมืองไทยขายกันแพงนะอันนี้
อืม
อันนี้ขายกันอยู่ที่เท่าไหร่
สองพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด
อ๋อสองพันก็สี่ร้อยห้าร้อยห้าร้อยบาทนะครับบ้านเราขายเจ็ดแปดร้อยนะอันเนี้ยหนังสือรถต่างๆก็ยังอยู่นะของของญี่ปุ่นเนี่ยยังอยู่นะ
ยังอยู่ญี่ปุ่นเขายังอ่านหนังสือกันเขาอ่าน magazine กันเนี่ย
เนี่ย อ่าเขาเนี่ยเขาก็จะปรับเปลี่ยนไปเป็น อีวี
อีวี
ล้วนนะ อันนี้
ไอ้นี่มันเป็นรถบ้านใช่ผมมีรถหนึ่งต่อหกสิบสี่อยู่แล้วไง
รถบ้านเหรออ้าวเจ๋ง เฮ้ยสวิฟป่ะเนี่ยสามร้อยเยน
แล้วก็เอารถบ้าน นี่ มันมีกี่แบบอันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าแบบนะ
นี่ข้างล่างข้างล่างอย่าดูดู
อันนั้นเป็นของแคมป์มันคนละสเกลกัน อ่า แดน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  แดนเฮ้ย เป็นตัวนี้
ได้อะไรมา
<laughs> สีฟ้า
อ๋อรถบ้าน ทำอะไรนะ
ดมกลิ่นโรสแมรี่
ดมอะไร เด็ดเด็ดต้นไม้ก็อีกโอ้สนนี่เราสน
จะเป็นลม เข้าไปข้างในแล้ว
โอ้โห
ขาสั่นเลยเห็นไหม
ครับผม
จะหมดตัว
เป็นไง
โอ้ย
เมื่อกี้เพื่อนๆได้เห็นกันแล้วนะ
โอ้ย
พอดีด้านในก็มีแบบเขาเขาก็
อ่ะ
ค่อนค่อนข้าง strict นิดนึงนะเออเราก็ไป
ใช่ใช่ใช่
insert มาให้เพื่อนๆเห็นแล้วคือชั้นสามเนี่ยจะเป็นโซนของพวก
อืม โหมันเป็นพวกของแต่งพวกประดับยนต์ accessory ต่างๆเนี่ยเพียบเลย
อ่า ใช่
ใครที่ชอบแบบแต่งทั้งช่วงล่างเครื่องยนต์
มัน modify
modify อ่ะ
อืม
มีครบหมด
เอช เค นี่มายกกระบี่เลย
แล้วโอ้โหราคาถูกด้วย
เออ งาแล้วก็จะมีแบ่งเป็นของโซนของ
ราคาไม่แพงเลย
Honda นะครับโซนของ
อ่า
บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับแล้วก็โซนของ Toyota มีทั้งหมดลงมาชั้นสองนะครับจะเป็นพวกเสื้อผ้าแคมปิ้งของแคมปิ้ง
อืม อ่าเป็นแคมปิ้งแล้วมีพวกหนังสือแล้วก็มีพวกโมเดลอะไรต่างๆนะฮะ
ครับผม ครับ
มีทั้งเสื้อผ้าหลาย ๆ สไตล์ด้วยนะพวกทั้งแบบสไตล์แคมปิ้งหรือว่าทั่ว
ครับ
ๆไปก็มี
ใช่
แต่หนังสือเด็ดมากที่ญี่ปุ่นเราเนี่ยจะเห็นเป็นหนังสือที่เป็นแบบเฉพาะทางเยอะมากใครชอบโฟกมาทางโฟกเลยแล้วมีชุดตรงชุดแต่งอะไรเนี่ยให้เห็นด้วย
ใช่ อ่า อ่า โอ้ ใครชอบ Swift มาทางนี้ใครชอบ
โอ้โห
Civic มีหนังสือโดยเฉพาะอย่างที่เพื่อนๆเคยเห็นกันแล้วแหละนะครับผมแล้วก็
เอ๊ ในกระเป๋าโมเดลนี่เต็มอยู่เลยอยู่ในนี้เนี่ย
อ่าแล้วก็จะมีพวกพวก detailing นะครับพวก car care อะไรเงี้ยมีมีมานะครับมีครบหมดทุกอย่างนะครับผมก็เดินดูกันได้แล้วของไม่ได้แพงนะเพื่อนๆอย่างรถโทมิก้าที่เราซื้อมาเนี่ยห้าร้อยห้าสิบเยน
อ่าอุปกรณ์มีครบหมดทุกอย่าง ร้อยกว่าบาท
เอ้ยร้อยร้อยกว่าบาทยิ่งค่าเงินตอนนี้ยิ่งถูกหนักเลยนะครับผมก็จัดกันมา
อืมร้อยกว่าบาท โช้คอัพ โช้คอัพเมื่อกี้ที่ไปดูไง
อ่าก็แสนกว่าบาทเออประมาณนี้ครับเพื่อนๆแล้วนอกจากนี้นะ
แสนแสนหนึ่งจบแค่นั้นเอง
Autobacs เป็นของชาวสี่ล้อชาวสองล้อนี่เลย
อ่า มีอีกฝั่งหนึ่ง
ลิโกแลนด์อ่าลิโกแลนด์
อ่า มากันให้ครบได้เลย
หมวกอะไรอะไรเงี้ยถูก
ต้องบอกเลยว่าใครที่เป็นสายแต่งรถและชอบดูเรื่องหนังสือชอบแคมปิ้งมาที่นี่ครบทุกอย่าง
ถูก ใช่ ถูกต้องฮะ
เด็ดมาก
สุดยอดฮะอันนี้คือทั้งหมดของการเที่ยวในโตเกียวสำหรับคนที่ชอบรถนะฮะจะมาดูของแต่งรถหล่อแต่งมอเตอร์ไซค์มาแถวนี้ได้นะครับเพื่อนๆครับ
ครับ อ่า ได้หมด สบายเลย
อ่า
เดี๋ยวเราไปเดินทางกันต่อ
นอกจากนี้หลังจากวันนี้ฮะเราจะพาเพื่อนๆไปเช่ารถนะเพื่อนๆที่อยากเช่ารถขับในประเทศญี่ปุ่นเดี๋ยวไปดูกันว่ามันยากเย็นขนาดไหนแล้วมันขับยังไง
ยังไม่หมด อ่า
นะใช้ใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่
เดี๋ยวว่ากัน
ไปดูกันคลิปต่อไปไปแล้วคลิปนี้
แต่อย่าลืมนะฮะกดติดตามกด subscribe กันด้วย กิ้งกิ้งกิ้งกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ
ไปแล้วคลิปนี้ครับไปแล้วสวัสดีครับ
ครับ